ยี่สิบห้า พฤติกรรมความกลัวที่อาจจะต้องเข้ารับการบำบัดแล้วก็ปรับพฤติกรรมใหม่นะคะ ให้เผชิญหน้ากับความกลัวได้ เราจะได้พ้นวิกฤต นะคะ แล้วก็แก้ปัญหาชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ความกลัวหรือโฟเบียนะคะ ก็มี ยี่สิบห้า พฤติกรรมที่เราอาจจะต้องเข้าข่ายเพื่อรับการบำบัดมีอะไรบ้าง และปัจจุบันในสังคมไทยเราเนี่ยมีการเผชิญหน้ากับความกลัวแบบนี้มากขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดนะคะว่าจะเกิดแบบนี้นะคะ โรคกลัวหรือโฟเบียคืออะไร โรคกลัวเป็นโรคที่ผู้ป่วยต้องแสดงอาการหวาดกลัวต่อความรุนแรงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือสถานการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งเป็นไปอย่างไร้เหตุผล เป็นการกลัวเฉพาะต่อสิ่งเร้าบางอย่าง เช่นโรคกลัวเจ้านาย โรคกลัวการลงโทษนะคะ โรคกลัวที่ทำงาน โรคกลัวความล้มเหลว โรคกลัวการตัดสินใจ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ โรคเหล่านี้ล้วนเป็นโรคที่ไม่น่ากลัวและคนทั่วไปก็ไม่กลัวกันนะคะ แต่ในกรณีรุนแรงไม่เพียงแค่มีความหวาดกลัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการ สถานการณ์หรือสถานที่ หรือมีสิ่งที่ใกล้เคียงกันก็ทำให้เกิดความกลัวได้เช่นกันนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้มานะคะ ก็คือว่าโรคกลัวเนี่ยเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเป็นโรคที่ผิดปกติทางจิตอย่างหนึ่ง ซึ่งทางการแพทย์ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นของโรคอย่างชัดเจน แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจเกิดจากปมในอดีตที่ฝังใจหรือติดค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกที่อาจเคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีต่อสิ่งนั้นมาก่อน เช่นอาจเคยถูกตำหนิบ่อยๆ อาจเคยมีปัญหากับที่ทำงานอย่างรุนแรงเป็นต้น นอกจากนี้ยังอาจเกิดความไม่สมดุลกันของสารเคมีในสมอง แล้วก็มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมอีกด้วย อย่างไรก็ตามสาเหตุของการเกิดโรคนี้ขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะคะ ว่าแตกต่างกันไปนะคะอาการของโรคกลัวเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการผิดปกติขึ้นมาอย่างกระทันหันเมื่อพบสิ่งที่กลัวนะคะ โดยอาจจะมีอาการดังนี้ กล้ามเนื้อเริ่มตึงตัวรู้สึกชาวูบขึ้นมาทั้งตัว ปวดศีรษะ ใจสั่น หายใจไม่ทัน หายใจไม่ทั่วท้อง มือสั่นปากสั่นเหงื่อออก อาจมีอาการรู้สึกวิงเวียนและหมดสติได้นะคะ ต่อมานะคะก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะต้องรู้ว่าความกลัวมีอยู่ประมาณประมาณสามประเภทนะคะ ได้แก่ความกลัวเฉพาะอย่างเป็นโรคกลัวที่พบได้บ่อย เช่น กลัวงู กลัวแมลงสาบ กลัวผีเสื้อ กลัวเลือด กลัวความสูง กลัวความมืดนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะอย่าง ต่อมาเป็นความกลัวสถานการณ์นะคะ ความกลัวประเภทนี้ต้องอยู่ในสถานที่หรือสถานการณ์ที่ตนคิดว่าไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย ไม่สบายใจจนทำให้ผู้ป่วยพยายามเลี่ยง และปลีกตนเองออกมาจากกลุ่ม ต่อไปเป็นความกลัวกิจกรรมทางสังคม ผู้ป่วยจะรู้สึกกลัวและมีอาการประหม่าเมื่อตนเองตกเป็นเป้าสายตาของผู้อื่นนะคะ เช่นการนำเสนองานหน้าชั้น การพูดคุยกับคนแปลกหน้านะคะ ก็เป็นสามประเภทที่เกิดความกลัวขึ้นทั้งเฉพาะอย่างสถานการณ์แล้วก็สังคม ต่อมาโรคกลัวเนี่ยมีวิธีการรักษาได้สองวิธีค่ะ อันแรกเรียกว่าพฤติกรรมบำบัด behavioral นะคะ therapy เป็นวิธีการปรับความคิดที่กระตุ้นอาการกลัวโดยให้ผู้ป่วยเข้าเข้าหาหรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อสร้างความเคยชิน แม้ในช่วงแรกผู้ป่วยจะรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดแล้วก็เกร็งนะคะ ต่อสิ่งที่กลัวแต่เมื่อใช้วิธีการนี้ซ้ำๆผู้ป่วยก็รู้สึกเคยชินแล้วก็เกิดความกลัวลดน้อยลง ต่อไปเป็นการรักษาด้วยยาค่ะ pharmacotherapy แพทย์จะพิจารณากับผู้ป่วยเป็นรายบุคคล โดยผู้ป่วยจะใช้วิธีนี้ก็ต่อเมื่อผู้ป่วยเนี่ย นะคะกลัวมากนะคะ แพทย์ก็จะพิจารณาให้ใช้วิธีนี้และไม่สามารถทำพฤติกรรมบำบัดได้ ยาก็จะทำให้ผู้ป่วยสงบมากขึ้น โดยการใช้ยาที่แก้เฉพาะอาการนะคะ เช่น ยาแก้โรคซึมเศร้าบางชนิด ยาแก้โรคจิตบางชนิดนะคะ เพราะการใช้ยาผู้ป่วยเนี่ยพอเริ่มกลัวน้อยลงก็จะทำให้ ร่วมมือในการทำการบำบัดตามพฤติกรรมบำบัดได้นะคะ และต้องใช้วิธีการนี้ควบคู่กัน จึงจะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยประสบความสำเร็จในการปรับพฤติกรรมเพื่อเผชิญหน้าต่อความกลัวได้ พอดีขึ้นเราก็ค่อยๆลดยาหรือหยุดยาลงนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เมื่อโรคกลัวแล้วนะคะ เราก็ต้องเผชิญหน้าให้เป็นการที่เราเข้ารับการรักษาหรือกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่ตนเองกลัวเนี่ยเป็นหลักการของการ บรรเทานะคะ หรือสร้างพฤติกรรมเคยชินนะคะ แล้วก็เราจะต้องพยายามบรรเทาความวิตกกังวลให้คนไข้นะคะ ด้วยกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ การหางานอดิเรกให้ทำ การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีด้วยการให้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ครบห้าหมู่ แล้วก็ดีต่อสุขภาพสดใหม่นะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นในสังคมไม่แยกตัวออกจากสังคมนะคะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยที่มีโรคกลัวเนี่ย นะคะ รู้จัก สำรวจสภาพจิตใจนะคะ บางคนที่มีอาการมานานและไม่ได้รับการรักษาทำให้เป็นโรคซึมเศร้า ดังนั้นหากพบว่าตัวเองหรือคนรอบข้างมีอาการกลัวที่ผิดปกติควรรีบเข้าปรึกษาแพทย์เพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้า เพราะว่าภาวะนี้อาจทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายตนเอง ทำร้ายผู้อื่น แล้วก็อาจจะอยากฆ่าตัวตายนะคะ เรามาดู ยี่สิบห้า โรคกลัวที่แปลกแต่จริงแต่เกิดขึ้นได้ในพฤติกรรมในสังคมปัจจุบันเรานะคะ และก็ถ้าเจออาการเหล่านี้ก็ คุณพิจารณาดูคนที่เรารักหรือคนรอบข้างเราดูนะคะ เพื่อนหรือผู้ร่วมงาน ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรไปปรึกษาแพทย์นะคะ รักษาแต่เนิ่นๆค่ะ หนึ่ง การกลัวการเข้าสังคม Social Anxiety Disorder นะคะ ก็รู้สึกประหม่าอึดอัดไม่สบายใจกังวลเมื่อต้องอยู่ในที่สาธารณะหรือที่มีคนเยอะๆ ต้องกล่าวรายงานกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีอาการมือสั่นใจสั่นเสียงสั่น ต่อมาเป็นโรคกลัวกระจกนะคะ คาท็อป โทโฟเบียนะคะ เป็นลักษณะกลัวกระจกหรือพื้นผิวสะท้อนนะคะ เมื่อเห็นตัวเองในกระจกก็จะมีความกังวลเหงื่อออกมากหายใจถี่ ต่อมาเป็นโรคกลัวขาดโทรศัพท์มือถือ โนโมโฟเบียนะคะ เกิดอาการหวาดกลัวกังวลเมื่อไม่มีโทรศัพท์มือถือ เมื่อโทรศัพท์ที่ใช้อยู่อยู่ๆไม่มีสัญญาณเข้าถึงรู้สึกกระวนกระวายหงุดหงิดเครียดไม่สบายใจ พฤติกรรมเหล่านี้เริ่มมีมากขึ้นในสังคมปัจจุบัน <laughs> นะคะ เป็นโรคขาดมือถือไม่ได้นะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวเชื้อโรคค่ะ ไมโฟ ไมโซโฟเบียนะคะ เป็นลักษณะของอาการที่ กลัวความสกปรกกลัวเชื้อโรคนะคะ แล้วก็เมื่อตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ปนเปื้อน ก็อยากแยกตัวเพราะคิดว่าสถานที่นั้นไม่สะอาดสกปรกมีเชื้อโรคเยอะก็วิตกกังวลไปหมดนะคะ ต่อมาโรคกลัวเข็มค่ะ ไทรพาโนโฟเบียนะคะ ก็คือเป็นลักษณะการกลัวต่อเข็มหรือของแหลมหรือหัตถการทางการแพทย์นะคะ การฉีดยาต่างๆ กลัวมากนะคะ มีอาการรุนแรงถึงขั้นเป็นลมความดันขึ้นก็มีนะคะ แล้วก็ช็อกก็มีนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวสัตว์นะคะ ซูโฟเบียนะคะ เป็นอาการกลัวสัตว์พบได้บ่อยในสาวๆ เช่นกลัวจิ้งจก กลัวแมลงสาบ กลัวงู กลัวไส้เดือน แตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล แต่มีอาการเบื้องต้นคืออาการใจสั่น มือสั่น เป็นลมเมื่อเจอกับสัตว์หรือสิ่งที่กลัวนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวความรักค่ะ ไฟโลโฟเบียนะคะ <coughs> ก็คือกลัวว่าตัวเองกำลังจะตกหลุมรัก หรือมีความรักหรือถูกรัก มีคนมาจีบมาสานสัมพันธ์ รู้สึกกลัวสั่นร้องไห้ คลื่นไส้วิงเวียนศีรษะนะคะ มีอาการเหล่านี้ ต่อมาอาการที่แปดนะคะ เป็นโรคกลัวเครื่องบินค่ะ แอโรโฟเบียนะคะ ก็เป็นความกลัวเมื่อต้องขึ้นไปบนยานพาหนะที่อยู่กลางอากาศ เช่นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะคะ แล้วก็วิตกกังวลเครียดไม่สบายใจเหงื่อออกนะคะ ต่อมาเป็นการกลัวเลือดค่ะ ฮีโมโฟเบีย เห็นเลือดเมื่อไหร่ หรือมีแผลเลือดออก เลือดกำเดา หรือเห็นคนอื่นมีเลือดออก จะเป็นลมให้ได้นะคะ มีอาการใจสั่นเหงื่อออกนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวเป็นโสดนะคะ อนับ อนัปทาโฟเบียนะคะ ก็คือเป็นลักษณะสาวๆที่กลัวนะคะ แล้วก็การอยู่เป็นโสดเนี่ยไม่ดีจะต้องมีแฟนไปตลอดนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าผู้หญิงไม่สามารถหาเลี้ยงตนเองได้ ต้องให้ผู้ชายคอยช่วยเหลือ นะคะ อยู่เป็นโสดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ กลัวไปหมด ต่อมาเป็นการกลัวรูนะคะ ทิโฟโฟเบียนะคะ เป็นลักษณะกลัวอึดอัดนะคะ แล้วก็ขยะแขยงนะคะ ในจุดที่สิ่งที่มีรูเยอะๆนะคะ ขนลุกเห็นไม่ได้ เช่นฟองน้ำหรือรูปูนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวตัวเองไม่ดีพอนะคะ อะเทโรโฟเบียนะคะ โรคนี้พบบ่อยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันสังคมไทยมีการแข่งขันสูงขึ้นนะคะ ทำให้ต้องถีบตัวเอง แล้วก็ห้ามเผชิญกับความล้มเหลวเด็ดขาดนะคะ ต้องมีความสมบูรณ์แบบ จนทำให้เกิดความวิตกกังวลเครียดแล้วก็กดดัน ต่อมาโรคกลัวที่แคบค่ะ คาอัสโตโฟเบียนะคะ เป็นลักษณะการอึดอัดหายใจลำบาก หายใจไม่ออก ไม่ต้องอยู่ในที่แคบๆ ในพื้นที่เล็กๆ แออัดนะคะ เช่นห้องสี่เหลี่ยมลิฟต์นะคะ ก็จะรู้สึกไม่สบายใจหงุดหงิดหายใจไม่ออกเครียดแล้วก็มีเหงื่อออกนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวเสียงดังค่ะ ไมโซโฟเบียนะคะ เสียงดังมากนี่จะมักจะไม่ชอบหรือเกลียดหงุดหงิดเลยนะคะ บางทีแค่เล็บขูดเหล็กเสียงประทัดเสียงพลุเนี่ยได้ยินแล้วตื่นกลัวไม่สบายใจอึดอัดอยากหนีไปไกลๆนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวไม่มีหนังสืออ่านนะคะ อะบิลิโบนะคะโฟเบียนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะอาการที่เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ เป็นหนอนหนังสือมีอาการกลัวถ้าไม่มีวัตถุอยู่ในมือให้จับอ่านนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เสพติดหนังสือเอามากๆต้องอ่านอยู่ตลอดเวลา ต่อมาเป็นโรคกลัวทะเลค่ะ ทาเลโซโฟเบียนะคะ ลักษณะก็คือต้องเกิดขึ้นเมื่ออยู่ใกล้ทะเลนะคะ หรือเห็นภาพถ่ายก็กลัวนะคะ มักเกิดจากความคิดหรือจินตนาการว่าลงไปถูกดึงลงไปใต้ทะเลลึก อ่า มีอะไรซ่อนอยู่ มีสิ่งลึกลับอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยกลัวไปหมด นะคะ ซึ่งเรามองไม่เห็นหรือเราไม่รู้นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวผู้ชายนะคะ แอนโดรโฟเบียนะคะ การกลัวผู้ชายเนี่ยมักเกิดในผู้หญิงวัยรุ่นนะคะ มากที่สุด โดยจะมีอาการกลัวผู้ชายหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายและกลัวถึงขั้นไม่กล้าคบกับผู้ชายเลยสักคนก็มีนะคะ อาจจะถูกทำร้าย หรือเห็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงนะคะ เป็นการฝังใจ นะคะ ก็เลยกลัวผู้ชายไปเลยนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวชาวต่างชาติค่ะ ซีโนโฟเบียนะคะ เป็นภาวะกลัวที่แตกต่างกันของชนชาติพันธุ์นะคะ ที่เราไม่รู้จักมีความแตกต่างนะคะ ทางสภาวะทางสังคม มีการเหยียดสีผิวความรู้สึกดูถูกเหยียดหยามเป็นต้นนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวการไว้ไว้ใจผู้อื่นนะคะ พิสแทนโทรโฟเบียนะคะ เป็นลักษณะของโรคที่มีความกลัวที่จะไว้ใจคนอื่นรอบข้าง แล้วก็ปิดกั้นตนเองไม่ยอมเปิดเผยตนให้ใครรู้นะคะ ไม่ยอมเข้าหาใคร แม้คนนั้นจะมีความน่าไว้ใจ แล้วก็เปิดรับเราก็ตามก็จะปิดตนเองอยู่คนเดียวนะคะ ไม่สุงสิงกับใครไม่บอกเรื่องราวของตัวเองให้ใครรู้นะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวการอยู่คนเดียวค่ะ ออโตโฟเบียนะคะ เป็นภาวะความกลัวที่เฉพาะเจาะจงในการกลัวเป็นตัวเอง กลัวความเหงา กลัวการอยู่คนเดียว กลัวต้องแยกจากผู้อื่น การกลัวความโดดเดี่ยว อาจเกิดประสบการณ์ในจิตใจ เคยถูกทอดทิ้งให้อยู่ลำพังเดียวดาย แล้ววิตกกังวล แล้วมีความเครียด ก็ไปอยู่กับคนอื่นตลอด ทำอะไรคนเดียวไม่เป็นนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวเจ้านายนะคะ บอสโซโฟเบีย เป็นรู้สึกประหม่า อึดอัดไม่สบายใจกังวลเครียดมันต้องอยู่ต่อหน้าเจ้านาย เหมือนจะมีผู้คนจ้องจับผิด กลัวการสรุปหรือกล่าวรายงาน สิ่งได้รับมอบหมายก็จะมีอาการมือสั่นใจสั่นเสียงสั่นนะคะ ต่อมาโรคกลัวการลงโทษนะคะ Poinephobia นะคะ เป็นความรู้สึกวิตกกังวลเครียดเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรับโทษ บางครั้งจนปัสสาวะไหลลาดรถกางเกงหรือกระโปรงไปเลยแบบไม่รู้สึกตัวนะคะ ต่อมาเป็นโรคกลัวที่ทำงานนะคะ workplace phobia นะคะ ภาวะนี้พบได้บ่อยค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่มีการแข่งขันกันสูงขึ้นทำให้ต้อง ต้องดิ้นรนนะคะ ให้ตัวเองชนะไปถึงเป้าหมาย แล้วก็ล้มเหลวจากการรับมอบหมายงานไม่ได้ต้องมีความสมบูรณ์แบบ ก็จะมีความเครียดความกดดันอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอีกอารมณ์หนึ่งมีตรงกันข้าม นะคะ ก็คือเอ่อกลัวเพื่อนร่วมงานนะคะ กลัวเจอก็คือเป็นฝั่งอารมณ์ตรงกันข้ามนะคะ อันนี้ไม่อยากให้มีใครมามอบหมายงานอะไรให้ทำไม่อยากประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาตำหนิการทำงานคิดไปก่อนล่วงหน้าและกลัวที่จะร่วมงานกับคนอื่นนะคะ อันนี้ก็แปลกนะคะ เป็นพฤติกรรมอารมณ์ที่แปลก ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ก็คือการกลัวความล้มเหลวนะคะ ก็มีแต่ความคิดที่จะเอาชนะทุกอย่างที่ทำต้องเป็นที่หนึ่ง ถ้าผิดพลาดหรือแพ้แม้ครั้งเดียวก็ทำให้เกิดความข้องใจโทษทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้ตัวเองผิดพลาดนะคะ โทษทำร้ายตนเองไม่กล้าเผชิญหน้าความล้มเหลวใดๆ ปรับความรู้สึกไม่ได้ มีแต่ความกดดันจนเครียดแบบจริงจัง พูดย้ำซ้ำเติมในจุดบกพร่องของตนเองอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีก็โทษคนอื่นนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายค่ะ ก็คือโรคกลัวการตัดสินใจนะคะ ดีไซโดโฟเบียนะคะ เป็นภาวะกดดันให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาคิดอย่างมากเกินไป คิดไปหมดทุกอย่าง แล้วก็บางทีก็ไม่กล้าคิดทำอะไรก็มีนะคะ มีฝั่งตรงข้าม บางทีแม้นได้ข้อมูลอะไรมาก็ตาม ก็คิดที่จะเชื่อในสิ่งที่คนที่ตัวเองรักหรือศรัทธามากเท่านั้นพูดถึงจะเชื่อและทำตาม แบบกลัวความล้มเหลวนะคะ เลยเชื่อพร้อมที่จะทำตามแบบไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำอยู่เนี่ยถูกหรือผิดไม่ได้สนใจเลยนะคะ ก็คือไม่ตัดสินใจเองสักอย่างไม่คิดว่ามันเหมาะสมกับตัวเองไหมนะคะ แม้แต่การเลือกชุดเลือกอะไรนะคะ ที่จะใส่แต่ละวันก็ต้องให้คนอื่นบอกว่าว่าดีว่าใช่ แต่ต้องเป็นคนที่ตัวเองรักหรือศรัทธาเท่านั้นนะคะ ก็เป็นพฤติกรรมแปลกๆอะค่ะที่มีเจอมากขึ้นในสังคมปัจจุบันเรานะคะ ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องช่วยกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนหรือคนที่เรารักหรือเราที่เรารู้จักเนี่ยก้าวผ่านวิกฤตตัวนี้ไปให้ได้ แล้วก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อให้เกิดศักยภาพในการพัฒนาตนเองนะคะ ให้สมกับที่เราก็เติบโตขึ้นมาเพื่อจะทำงานหาเงินสร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงให้ชุมชนสังคมนะคะ แต่ถ้ามีภาวะโฟเบียเกิดขึ้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ กระทบกระเทือนกับการทำงาน แล้วก็ก้าวผ่านปัญหาหรือวิกฤตต่างๆไม่ได้แน่นอน เป็นภาระเลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อจะให้รู้ นะคะ ว่าพฤติกรรมความน่ากลัวของคนเราเนี่ยมีเยอะนะคะ แล้วก็เป็นไปอย่างไม่มีเหตุผลด้วยนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามคลิปวิดีโอต่างๆได้นะคะ ที่ YouTube Hug Health and Herb ถ้าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ส่งต่อสุขภาพดี แล้วก็ก้าวผ่านวิกฤตด้านสุขภาพจิตไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ